Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น เรียกใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวงาน SMP Gaoranger หลายๆคนคงได้ไปแล้วนะตัวนี้แต่ของผมเพิ่งได้ครับของเพิ่งมานะ นั่นก็คือ จานจานจานกล่องสีเทาๆ <laughs> แน่นอนครับ premium bandai SMP Gaoranger Gao Knight ครับ เพิ่งมาถึงเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ดูเขาซีลสกอตเทปมานะครับ อย่างดีเลยนะ ยังไม่เห็นข้างในเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ รอเก็บเอาไว้เปิดกับเพื่อนๆนะครับ เมื่อมันมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดกล่องเทาๆ ดูกล่องข้างในดูตัวงานตัวพลาสติกกันนะครับว่าเจ้า SMP Gao Knight ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ว่ากล่องข้างในเขาจะเป็นยังไงนะ โอ้เขาซีลมาอย่างดีเลย เสียว กรีดโดนกล่องข้างในนะครับ ต้องค่อยๆกรีดนิดนึงนะ อึบอึบอึบ เรียบร้อยแล้วก็เปิดออกมา อึบโอ้ อึบ แตนแตนแตน นี่หน้ากล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่หลักๆเลยด้านหลังเขาก็จะบอกมาว่ามี เกาคอง เกา elephant แต่เป็นสีดำนะเกา eagle เกา shark เกา bison เกา tiger นะครับนี่ ผมไม่รู้ว่าตัว ช่วงล่างเนี่ยตรงกาโอไบซันกับกาโออีเกิลเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนสำเร็จหรือเปล่านะหรือว่าให้มาเป็นอีกชุดหนึ่งเลยเดี๋ยวเราลองมาเปิดกันนะครับนี่ ข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะ สามารถเอาไปเล่นกับกาโอแบร์กาโอโพราได้นะครับ ไม่มั่นใจนะแต่ทำไมมันโพสแบบจุดขยับได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่รู้นะครับว่าข้างในกาโอไบซันกับกาโออีเกิลเนี่ยจะให้มาเป็นแบบตัวขยับหรือว่าให้มาเป็นตัวสำเร็จนะ ไม่มโนและแกะเลยละกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีด้านข้างไหมไม่มีด้านข้างนะครับ ขอบอกว่าแกะแล้วไม่สามารถที่จะเก็บกลับเข้าไปได้เหมือนเดิมนะมา หยิบมาก่อนเลยถุงแรกอันนี้น่าจะเป็นของกาโอคองนะครับนี่ส่วนหัวลงสีมาให้นะเห็นไหมเอ่ย นี่มีสติกเกอร์มาให้นะครับนี่หน้ากากก็ลงสีมาให้สวยนะสวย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 ตัวหน้ากากลงสีมาให้สวยมากนะครับเป็นสีแดงสลับกับสีทองนะ นี่ แล้วก็อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป็นส่วนหัวของตัวไหนนะ นี่น่าจะเป็นส่วนหัวของกาโอคองตอนแปลงร่างเป็นหุ่นนะครับนี่แล้วก็มีหน้ากากสีเงินนะฮะ มาถุงแรกผ่านไปถุงที่สอง เป็นกาโอ Elephant ครับเป็นช้างนะแต่เป็นสีดำนะครับนี่ใครอยากได้ตัวสีฟ้าก็ต้องไปพี่น้องเสือยักษ์นะครับถึงจะได้กาโอ Elephant ตัวสีฟ้ามานะนี่ได้เป็นกาโอลิ้นพันได้เป็นน้องช้างตัวสีดำมานะครับสำหรับตัวนี้นะ ขอบอกว่าตัวงานนี่ด้านหลังมีลงสีมาให้ด้วยนะนี่ ใช้ได้อยู่นะสติกเกอร์มีแค่นี้ครับสติกเกอร์มีนิดเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ แผงสีเงินนะครับก็เป็นส่วนของกาโอ Elephant อีกเหมือนกันนะ ด้านหลังก็ด้วยนะครับ นี่ถุงก็จะเขียนว่า เป็นถุงเบอร์6นะครับน่าจะบอกว่าเป็นของกาโอ Elephant นะครับ มา หยิบถุงถัดไปขัดมา โอ้เฮ้ยแก กาโออีเกิลเขาให้มาอีกตัวหนึ่งเลยเว้ยนี่ เป็นชิ้นส่วนของกาโออีเกิลนะครับนี่ ตรงปีกก็ลงสีมาให้นะนี่แล้วก็ตรงช่วงขาก็ลงสีมาให้นะครับนี่ แล้วก็สติกเกอร์ให้มานิดเดียวนะ ดีอะดีอะกล่องนี้ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ งาน premium bandai นะ นี่แล้วก็ส่วนหัวของกาโอคิงนะครับนี่ก็ลงสีมาให้นะครับ นี่ส่วนหัวของกาโอคิงก็ลงสีมาให้นะนี่แล้วก็หน้านะครับหน้าของกาโอคิงนะ ลงสีมาให้นะครับสามารถเปลี่ยนได้2หน้านะเป็นหน้าแยกเขี้ยวนี่อันนี้เห็นไหมเอ่ยไม่รู้ผมในกล้องจะเห็นไหมก็ไม่รู้นะเป็นหน้าแยกเขี้ยวหน้าหนึ่งแล้วก็เป็นหน้าปกติหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหัวของกาโออีเกิลนะครับลงสีมาให้อีกเหมือนกันนะ นี่ ถุงถัดมาอันนี้เป็นของกาโอชาร์คครับนี่ ผมจำไม่ได้นะว่ามันลงสีมาให้อย่างนี้หรือเปล่าสำหรับกาโอชาร์กนะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะสติกเกอร์มีให้มาแค่นี้นะครับนี่ด้านหลังนี่ช่วงตัวกับช่วงหัวก็ลงสีมาให้อีกนะครับ รู้สึก กล่องนี้จะลงสีมาให้เยอะนะครับนี่แล้วก็ชิ้นส่วนสีทองนี่อันนี้นะแล้วก็ชิ้นส่วนสีเงินนะครับสำหรับกาโอชาร์กนะครับ มาหยิบออกมาอีก ตึงตึงตึง นี่อันนี้เป็นส่วนของกาโอคองครับ เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับกาโอกอริล่านะแตกต่างกันที่สีกับหน้ากากนะครับนี่อันนี้เป็นชิ้นสีเงินอันนี้เป็นหน้าอกอันนี้น่าจะเป็นช่วงตัวนะครับแล้วก็นี่ สีของตัวกาโอคองก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ชิ้นส่วนหน้าอกของกาโอคองก็ลงสีมาให้นะ สีสวยอยู่นะครับนี่ ด้านนี้มีอะไรบ้างแผงสีเหลืองเนี่ย เป็นตะขอนะครับเป็นตะขอกับระเบิดกล้วยหอมนะครับระเบิดกล้วยหอมนะ นี่ด้านหลังเป็นแผงมือนะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็อันนี้แผงสีดำไม่รู้เป็นชิ้นส่วนไหนนะครับแต่ว่าเอาไว้ประกอบเป็นกาโอคองนะครับ มาหมดยังถุงสุดท้าย โอ้มา อันนี้เป็นกาโอไทเกอร์ครับนี่มีสติกเกอร์นะครับนี่แล้วก็ ในส่วนของเท้ากับหน้าแข้งเขาก็ลงสีมาให้นะเห็นไปเอ่ย สวยดีนะครับแล้วก็ ตัวของตัวแล้วก็ขาของกาโอไทเกอร์นะครับนี่ มีลงสีมาให้นะครับ แล้วก็หางก็ลงสีมาให้เห็นไหมเอ่ยนี่แล้วก็ส่วนหัวก็ลงสีมาให้นะ ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่ากล่องนี้ลงสีมาให้เยอะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของกาโอไบซันครับ เฮ้ยรู้สึกเหมือนจะไม่ได้รู้สึกไปเองนะ ผมมีความรู้สึกว่าตอนประกอบกาโอไบซันน่ะตอนนั้นน่ะผมจะต้องแปะสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่อันนี้เขาลงสีมาให้นะ หรือผมรู้สึกไปเองผมจำไม่ได้ด้วยแหละนี่ ชิ้นข้างเอวชิ้นข้างขานะครับนี่ชิ้นตัวของคาโอไบซันก็ลงสีมาให้นะด้านหลังก็ลงสีมาให้นี่สติกเกอร์มีแค่นี้เองนะครับสำหรับกาโอไบซันนะนี่ ด้านหลังเป็นแผงสีทองน่าจะเป็นเข่าและแล้วก็เท้านะครับ นี่ แผงถัดมาก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนของกาโอไบซันอีกนะครับนี่เห็นไหมเขาก็ลงสีมาให้นะตัวนี้ลงสีมาให้เยอะมาก นี่แล้วก็อันนี้ ชิ้นส่วนของกาโอไบซันอีกเหมือนกันครับ น่าจะเป็นส่วนหัวนะนี่ส่วนหัวก็ลงสีมาให้ จัดว่าดีครับแล้วก็ชิ้นส่วนสีเงินเป็นช่วงเท้าของตัวกาโอไบซันนะครับ ด้านหลังเป็นช่วงขาเวลาแปลงเป็นกาโอคิงนะครับนี่ หมดแล้วมีเท่านี้เองแล้วก็แผงคู่มือครับ ที่สำคัญแกฉันเจอเซอร์ไพรส์ว่ะ มันมีลูกอมมาให้ด้วยแล้วก็ลวดนะครับ ทั้งกล่องมีลูกอมมาให้กล่องมีลูกอมมาให้ลูกเม็ดเดียวนะอะไรเนี่ยอ่ะมาเรามาแกะดูคู่มือกันหน่อยดีกว่านะครับ มาสำหรับคู่มือกาโออีเกิลกาโอชาร์ก กาโอไบซัน กาโอไทเกอร์เนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกันนะครับเรามาดูที่คู่มือกาโอกอริลล่ากาโอ elephant กันดีกว่านะนี่อันนี้เป็นของกาโอ elephant ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ตัวงวงช้างมีให้2แบบนะเปลี่ยนเป็น โหมดอาวุธยาวๆแบบนี้ได้นะกับโหมดช้างที่ติดอยู่กับ งวงช้างนะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีมี2โหมดละกันนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็อ้าว แล้วมันไม่มีของกาโอ ไอ้นี่เหรออ๋ออยู่นี่ ผมหาคู่มือของกาโอคองไม่เจอนะครับนี่ วิธีประกอบของกาโอคองนะครับผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับกาโอกอริลล่าเป๊ะๆเลยนะ นี่ ประกอบเสร็จแล้วก็จะมี ตะขอแล้วก็ลวดนะครับแล้วก็ระเบิดกล้วยหอมนี่ตัวเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยอันนี้เป็นคู่มือการรวมร่างเป็น gaoknight นะครับนี่ คิดว่าไม่ยุ่งยากอะไรนะครับถ้าใครเคยเล่นงาน SMP Gaoranger แล้วนะครับจุดที่ควรระวัง ก็น่าจะเป็นอย่างแรกเลยค่าแปลงร่างบ่อยๆเนี่ยสติกเกอร์มันชอบลอกนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับสติกเกอร์ที่ให้มาก็ยังเป็นสติกเกอร์กระดาษเหมือนเดิมนะยังไงก็ระวังเรื่องการแปะผิดนะครับเรื่องการแปะผิดเรื่องการที่ ไปเสียดสีมันหรือเล่นตรงจุดนั้นบ่อยๆนะครับตัวสติกเกอร์มันจะลอกออกได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลของ gaoknight ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนี่กองพเนินทึนเทิกเลย นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงหน้านี้ให้เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่า เจ้า gaoknight ตัวนี้จะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็ประกอบเหล่า Power Animal ทั้ง 6 ตัวเสร็จแล้วนะครับกาโอ Shark กาโอ Tiger กาโอ Eagle กาโอคองกาโอ Bison และกาโอ Elephant ครับผม ประกอบแป๊บๆก็เสร็จนะครับ งาน SMP Gaoranger เนี่ยประกอบไม่ยากเลยครับประกอบง่ายมากนะ มาเรามาดูที่ตัว Gao Elephant ก่อนเลยนี่เป็นน้องช้างนะครับ ผมชอบสีเขานะ เป็นสีดำแล้วก็เป็นลายสีเงินนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษอยู่ในภาค movie มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Gao Elephant เนี่ยมันจะไปรวมร่างกับ หุ่นตัวอื่นเนี่ยเป็นโล่กับดาบนะครับ นี่เวลาเราแปลงร่างเป็นโล่แล้วเราสามารถจะเปลี่ยนงวงของ Gao Elephant นะครับเป็นแบบนี้ได้นะนี่ เป็นเหมือนแส้ดาบยาวๆนะครับ สามารถงอได้นะฮะนี่แล้วแต่เราจะเล่นเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็นกาโอไบซันครับนี่เป็นช่วงขาของตัว gaoknight นะครับนี่ กล่องนี้ดีนะให้กาโอไบซันมาเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็นกาโอคองครับนี่มันก็จะคล้ายๆกับกาโออะไรนะกาโอกอริล่านะครับเพียงแต่ว่ากาโอกอริล่ามันเป็นสีเขียวนะกาโอคองจะเป็นสีแดงนะครับนี่ ในส่วนของกาโอกอริล่าสิ่งที่เขาให้มาก็คือระเบิดกล้วยหอมครับนี่ให้มาซ้ายขวาเลยนะนี่ เอามาเปลี่ยนตรงมือของกาโอกอริล่านะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็ สมอครับนี่ โซ่สมอนะแบบนี้นะครับ ให้มาด้วยนะครับ อย่าตัวต่อมาเป็นกาโออีเกิลครับ ให้มาด้วยนะครับกาโออีเกิลเนี่ยจะมาเป็นเหมือนตรงส่วนกระโปรงของตัว gaoknight นะครับนี่ ตัวต่อมาเป็นกาโอไทเกอร์ครับกาโอไทเกอร์ก็จะมาเป็นส่วนแขนนะครับนี่ สุดท้ายเป็นกาโอชาร์คครับกาโอชาร์คก็จะเป็นส่วนแขนอีกเหมือนกันนะครับนี่ ตัวกาโอชาร์กเนี่ยตรงครีบหลังเขาก็จะให้เป็นแบบดาบที่เสมือนจริงมาให้นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะ คือดูดีกว่าอันนี้นะครับอันนี้มันเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้มันจะดูดีกว่านะครับเวลาเราเล่นเราใช้อันนี้จะดูดีกว่านะ หมดแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปรวมร่างทั้ง6ตัวนี้ให้กลายเป็น gaoknight แล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วผมก็รวมร่างเป็น gaoknight เสร็จแล้วนะครับมาเรามาวัดความสูงกันก่อนเลย gaoknight ตัวนี้จากเท้า ถึงขาลิงนี้ประมาณ 17 เซนครับ ประมาณ 17 เซนนะครับ จุดขยับขยับได้ดีนะครับผมชอบนะ จุดขยับขยับได้เยอะอยู่นะครับ แล้วเวลาเราใช้กาโอ Elephant นะครับ เราก็ถอดออกโดยการบิดงวงของกาโอ Elephant ให้ตรงอย่างนี้ก่อนนะ ให้ตรงแบบนี้นะ นี่เห็นไหม แล้วก็ดึงออกครับ ปึ้งแบบนี้ก็แยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นดาบนี่ พับขามา แล้วก็มันก็จะมีที่ให้ถือนะครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ ข้างนี้เป็นของกาโอชาร์กนะครับ นี่เราก็จะเอาหัวกาโอชาร์กใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ล็อกด้วยตัวล็อกตรงปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ปุ่มนี้นะ นี่ล็อกกับ ตรงท้องของกาโอชาร์กจะมีรูอยู่นะครับ เห็นไหมเราก็ใส่เข้าไป ซึ่ง แล้วก็ล็อกอึ๊บ แบบนี้นี่ ส่วนโล่กาโอลิแฟนก็เอาใส่ตัว อึ๊บพับแบบนี้ก่อนนะครับนี่แล้วก็ใส่ไปในส่วนของหัวของกาโอไทเกอร์นะครับ เราก็ยัดเข้าไป ตึ้งแบบนี้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับนี่ รวมกันเป็นกาโอไนเสร็จแล้วนะครับ ตัวดาบเนี่ยเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะ ถอดตรงนี้ออกนี่แล้วก็เอาใส่ อันที่เป็นดาบแส้ใส่เข้าไปได้นะครับ แบบนี้ ยาวได้อีกล้นเฟรมฮะล้นเฟรมนะครับเอาถอดกลับเหมือนเดิมนี่ ให้ดูใกล้ๆอีกทีนี่ เท่อยู่นะครับสำหรับ gaoknight ตัวนี้นะ ใช้ได้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับเจ้า gaoknight ตัวนี้ถ่ายรูป แล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับงาน premium bandai SMP Gaoranger Gao Knight ตัวนี้สำหรับผมเหรอปงให้เลยนะครับขอบอกว่า gaoknight ตัวนี้ทำออกมาได้ดีและสวยนะครับ ในความรู้สึกผมนะอันนี้ในความรู้สึกผมนะผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคา P-bandai หน่อยนะครับสำหรับ gaoknight ตัวนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับเจ้า gaoknight ตัวนี้หรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะได้เด้งเตือนนะครับที่สำคัญกดไลค์ให้กันเยอะๆนะครับหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอติดตามชมนะว่าคลิปหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวให้ดูกันหรือจะพาไปเที่ยวไหนหรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไรรอติดตามชมนะครับวันนี้ไปแล้วจานแน่บ๊ายบาย Hobby Bear